ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้วันพุธสีเขียวนะคะพี่น้อง มินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ โอ้ผูกโบสวยด้วยนะ
ฮะโอ้ที่อันนี้บ่นี่ ที่อันนี้ไม่ถ่าย
<laughs> เดี๋ยวไปทอดไข่ กินข้าวไปโรงเรียน นะคะโอ้วันนี้คุณแม่มัดผมไม่สวยมากเลยนะ คุณแม่มัดผมไม่สวยมากเลยลูกรู้ไหม แอดมินต้องเป็นคน แบบน่ารัก เอ้าไปเจ้าไปซื้อของยัง
ลุงบอกไม่รู้เรื่อง
อ๋อยังไม่ได้ออกกระเป๋าใครสวยจังมีน้อย อุ้ยมีน้อยมีกระเป๋าแขวนอุ้ยเดี๋ยวป้าแอนใส่ได้ไหม ป้าแอนใส่ดูได้ไหม ไปกระเป๋าดูสิ
ฉีก
เอ้าเล็บฉีกบ่ โอ้ก่อนเร็ว
เดี๋ยวมันจะไม่ทันรถเดี๋ยวรถมาแล้ว
เร็ว เร็วเดี๋ยวรถมาแล้วลูกเร็ว
เร็วๆมามามา
เร็วเดี๋ยวป้าแอนจะได้
จะไม่ทันเพื่อนนะ
ไปเร็วไปกินข้าวเร็วไปคนเก่งนะ ไป
ไป
รักป้าแอนไหม รักป้าแอนไหม
ไม่รัก
ไม่รัก
มารักย่าไหมรักย่าไหม
ใช่แล้วใช่สิ ก็เราไม่
รักย่ารักย่าไหม
ได้พาเธอไปไหนอะเธอจะรักเราได้ยังไง
รักใครรักใครกว่าเพื่อน
นะ
รักใครกว่าเพื่อนมาเร็วเร็ว
ก็ใช่สิก็
รักแม่เปรี้ยว
โอ
รักแม่เปรี้ยวมาถ้ารักแม่เปรี้ยวมากินข้าวเร็ว
้ยรักแม่เปรี้ยว ใช่สิ
ถ้ารักแม่เปรี้ยวเรามากินข้าวเร็วๆเดี๋ยวแม่เปรี้ยวมา
ก็ใช่สิก็เราไม่มีประโยชน์กับเธอ <laughs> อุ้ย
มาเร็วๆมาเร็วๆ
ถ้าเราไปเซเว่นหรือไปบิ๊กซีนะเขาจะรักเราทันที
ใช่ตอนไปบิ๊กที
<laughs>
มา
ถ้าเจอของเล่นเขาจะรู้จักเราทันทีเลยนะ <laughs> ป้าแอน
เดี๋ยวแม่มาแล้ว เดี๋ยวแม่เปรี้ยวมาแล้ว
อ่ะเร็วเดี๋ยวรถโรงเรียนมาแล้วเดี๋ยวรถโรงเรียนมาเร็วๆกินข้าวก่อนเร็วลูก กินข้าวก่อนเร็ว
นี่อะไรโจแล้ว
โอ้พาเขาไปกินข้าวด้วยไป พาน้องไปกินข้าวด้วยไปเร็วเอ้ยเก่งมากยาชีไปแล้วชี อ้ำอ้ำ อ้าว
มินจาก มาเร็วแม่เปรี้ยวมาแล้วน่ะมาแล้วนะมาแล้วนะเร็วๆมากินเนี่ยแม่เปรี้ยวมาแล้ว
เออ เดี๋ยวไม่อ้าปากลูกอ้าปากอ้าปากคนเก่ง
เปรี้ยว อ้าปากอ้าปากอ้ำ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 เก่งเก่งเก่ง
อ้ำ เก่งมากโอ้โหจะเอาเด็กกินข้าวได้ก็ใจเวลาอย่างน้อยก็กิน 2-3 คำก็ยังดี ยาชิกระดุมหลุดค่ะบอกยาสิ โอ้โหชุดนักเรียนก็สวยมากชื่อน้องอะไรคะ
เด็กหญิงน้ำ
ละลิอะไรคะ
ลาลิสา
แล้วสาวน้ำ
โอ
เก่ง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 
้ เก่งมากชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ไม่ทำให้งาน
ชื่อ
ลูกใคร เป็นลูกใคร
<laughs>
ลูกใครจำได้ไหมว่าลูกใคร
มีน้อยเป็นลูกใคร มีน้อยเป็นลูกใครคะ เป็นลูกแม่แอนบ่ <laughs> มินน้อยเป็นลูกแม่แอนหรือเปล่า เป็นลูกแม่แอนหรือเปล่า <laughs> เราเรียกว่ากว่าจะ นี่ หยอกล้อให้ กินข้าวได้นะก็ต้องใช้เวลาคนเก่งคนเก่งเอ้ยคนเก่งคนเก่งเอ้ย
อ่ะ
แล้วไปคำที่สองแล้วลูกไป
มาแม่เปรี้ยวมาแล้วแม่เปรี้ยวมาแล้วเร็วเร็ว
โอ้อ้ำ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 
โอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้คนนี้
โอ้เก่ง เอาหนึ่ง
ทำไมหนูทำไมเก่งจังเลย
อ้าปากอ้าปากอ้าปาก เออ
อ้ำ
เออโอ้โห FC เอ้ย
คำที่สอง ให้
<laughs> ให้ป้าแอนไปส่งไหม
แม่ ให้ไปส่ง
ให้ป้าแอนไปส่งไหม ไปส่งขึ้นรถบ่ โอ้เดี๋ยวไปส่งแอดมินน้อยขึ้นรถบ่
ให้ไปส่งทุกคน ให้ไปส่งทุกคนโอ้ทำไม
โอ้ย
หนูทำไมเก่งจังเลยวันนี้เมื่อวานนี้เดินกระเพกกระเพก
<laughs>
พอสายมาไม่กระเพกแล้วทีนี้
เออ <laughs> โอ้
ตื่นนอนมากระเพกกระเพก
หายปวดขาแล้วนี่
ตอนนี้หายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย <laughs> ไปกินข้าวเลยกินข้าวเลยเร็วจะได้
เดี๋ยวเอ้ย
ไปขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วเร็ว
ป้าอองเอาลูกไปโรงเรียน
แล้ว
ครึ่งแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วคุณครูจะมาแล้วลูก อ่ะ
เมื่อวานปวดขานะคะเจ็บขาวันนี้หายดีแล้ว
อ่ะ ใช่โอเคโอเคโอเค
<laughs>
ตอนนี้หนูยังเคี้ยวอยู่หนูต้องเคี้ยวให้หมด
เอาเก่งเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เออเด็กหญิงอาลิสา
โอ้ที่เข้ามาในช่องเรานามิโกะนามิโกะนะ
กาแฟ น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่นะคะ
อิ่มแล้วก็โอเคปะไปไป
นะคะ ก็เลี้ยงน้ำด้วยนะคะ 1,000 บาทนะคะรวมเป็น 2,000 บาทนะคะวันนี้
โอ้นามิโกะ
ค่ะ อ่ะเอาผ้าห่มไปด้วยนะคะ เอาเร็วรถจะมาแล้วคนเก่ง
อ่ะลูกอ่ะ
เอาดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อนค่ะโอ้
ไปแม่อ้อมวันนี้ รถจะมาแล้ว
ยายผมไปไลน์ไหน
เตรียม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 สวยมาก
ลุงพลป้าแตน
ฮะ ไปด้วยค่ะเดี๋ยวจะไปด้วยค่ะจ้ะ
ที่แกโทร
อ่ะไปด้วยค่ะไปที่ไรก็ไม่เคยทันแอดมินขึ้นรถเลยค่ะลูก จ้ะป้าแอนต้องวิ่งไปก่อนแล้วป้าแอนน่ะ <laughs> ป้าแอนนี่ต้องวิ่งก่อนเลยนะเออเพราะว่าจะไปไม่ทันค่ะ
ไปขึ้นรถไป
อ้าว bye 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 ยังคะลูก
บายชีก่อน
bye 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 bye
บายบายชีก่อนบาย
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะน่ารักมาก
ตอนเย็นค่อยไปรับนะ
เออโอ้ยกระเป๋าสวยด้วยกระเป๋าสวยไปแล้ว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  นะเดี๋ยวก็จะมีรถนักเรียนนะคะรถตู้นะคะมารับแอดมินน้อยมีFC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเขาเรียกว่า สนับสนุนก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปากนะคะ ก็เป็นคุณแม่นามิโกะนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้สนับสนุนก๋วยเตี๋ยวนะคะ1,000 บาทค่ะ แล้วก็จะมีน้ำนะคะที่ ร้านกาแฟลุงช่างนะคะ 1,000 บาทด้วยนะคะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้เขาเรียกว่าสนับสนุนให้กับยูทูบเบอร์ได้ทานนะคะ ต้อง ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นามิโกะนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่ มีสิ่งดีๆให้กับ YouTube นะคะ ได้ทานแล้วก็ได้ดื่มนะคะค่ะนะหรือว่าท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนขนมนะคะนะขนมนะคะร้านแอนแฟมิลี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมถุงละ 5 บาท น้ำแข็งใสนะก็นะถ้วยละ 25 บาทก็สามารถสนับสนุนได้นะคะนะตอนนี้ก็เปิดร้านแล้วนะเปิดร้านรับทรัพย์ <laughs> เปิดร้านรับทรัพย์ขนมของเรานะคะถุงหนึ่งเราก็ไม่ได้กำไรเยอะค่ะนะกำไรถุงละ 10 บาทนะคะจ้ะนะ เพราะว่าเขาเรียกว่า มันก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นสินค้าที่ มีราคาที่สูงนะคะก็ถุงละ 5 บาท เพราะว่าเราจำหน่ายที่นี่เพราะว่า เผื่อมีเด็กมานะมีเด็กมา แล้วก็มีผู้ใหญ่มาเผื่ออยากกินขนมนะคะ เราก็มีตรงนี้เพราะว่าร้านค้าที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็ไกลอยู่นะคะ มันก็ไกลอยู่เนาะนะคะ ก็เลยมีร้านขนมเล็กๆนะคะถ้าเกิดว่าที่นี่เป็นเขาเรียกว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ SN ก็อาจจะเป็นมินิมาร์ทนะคะ เป็นมินิมาร์ทเล็กๆนะคะ มีของหลากหลายนั่นเองนะคะอาจจะมีSN คิดว่าน่าจะ มีของฝากด้วยนะคะ SN ว่าจะ สั่งเป็นแบบทำแบบของฝากนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าคิดเหมือนกันนะคะ ว่าจะอยาก เขาเรียกว่าหา อะไรเนาะเขาเรียกว่าของฝากมาขายที่ร้านด้วยนะคะ เวลา FC มาก็ซื้อกลับมือติดมือติดไม้ไปอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณสุพินสวัสดีค่ะ คุณจอยสวัสดีค่ะนะคะ เนาะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ